แสตมป์ อภิวัฒน์โพสต์ครั้งแรกหลังดราม่าเดือดระอุ นักร้องหนุ่มแสตมป์ อภิวัฒน์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังเกิดดราม่าถูกคุกคามข่มขู่ เริ่มบานปลายออกเป็นวงกว้าง มีคนหลากหลายมุมออกมาพูด ขณะที่ล่าสุดแสตมป์ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแสตมป์ว่า ผมขอโทษทุกคนด้วยความเสียใจอย่างที่สุด ที่ผมพูดบนเวทีในวันที่ 15 มกราคม ไม่ครบทุกประเด็นทำให้เกิดความเสียหายออกไปในวงกว้าง ทั้งกับตัวบุคคลและวงดนตรีต่างๆ มากมาย เป็นความผิดพลาดที่สุดของผม ที่ผมเลือกเว้นประเด็นที่เป็นสาเหตุตั้งต้นที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมดที่หลายคนนั้นกำลังเดือดร้อนอยู่นี้ นั่นคือการนอกใจภรรยาของผมเอง ผมมีเจตนาที่จะใช้เวทีนั้นเป็นสื่อกลางส่งสารไปยังคนจำนวนหนึ่ง เพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าภรรยาของผมเดือดร้อน และแจ้งให้คนจำนวนหนึ่งทราบเกี่ยวกับผลของศาลที่แท้จริง ที่เราเข้าใจว่าถูกบิดเบือนในสังคมอยู่ในขณะนั้น จึงใช้วิธีการเล่าแบบไม่ได้ระบุชื่อตัวบุคคล หลีกเลี่ยงประเด็นที่เป็นสาเหตุแท้จริง แต่สิ่งที่ผมคิดน้อยมากเกินไป และผิดพลาดที่สุดคือ ผมไม่ได้คิดไปถึง เลยว่าจะมีคนขุดคุยมาเปิดเผยในที่สาธารณะ ว่าตัวละครที่ผมเล่าไปจะเป็นใครบางคนในชีวิตจริง จนมีคนเดือดร้อนกันเป็นวงกว้างได้ ขณะที่เป็นอยู่นี้ ผมขอโทษน้องๆวง Tilly Birds เติร์ด บิลลี่ ไมโล และทีมงานที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนมาอย่างยาวนาน จากปัญหาที่ผมสร้างขึ้นมาเองในครอบครัว และทำให้พวกเขาถูกเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวง ผมขอโทษน้องๆจริงๆครับ สิ่งที่เราสู้รบกันไม่ได้เกิดขึ้น ถ้าผมซื่อสัตย์ต่อภรรยาตั้งแต่ต้น ผมขอโทษคุณโอมค็อกเทลที่มีการพาดพิงไปถึงในเรื่องเล่าของผม จนพลาดวันสำคัญในชีวิตไป ผมขอโทษนักดนตรีทุกคน หรือใครก็ตามทีมงานโบกี้ไลออน วิว โทนี่ วง Moving and Cut วงมีน พี่จิ๊บ Love It และทุกๆคนที่ติดร่างแหไปกับการเล่าเรื่องของผม ผมขอโทษคู่กรณีของผมและภรรยาและครอบครัวของพวกเขา ผมยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับแจมในอดีตจริง และได้จบไปแล้ว และได้ละเว้นประเด็นนี้ไว้ในเรื่องเล่าจนคนเข้าใจผิด เอาใจช่วยผมในเรื่องที่ผมบิดเบือนว่าแจมเป็นเพียงแฟนคลับที่มาติดตาม เรื่องของการคุกคามและข่มขู่ด้วยคดีทางการเมือง ผมยืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริง หากแต่ปัจจุบันได้หยุดลงไปแล้ว และผมได้เล่าเรื่องเหล่านี้เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ มาคุ้มครองดูแล เรื่องของคดีความผมฟ้องแก๊ปกับแจมในคดีร่วมกันหมิ่นประมาท แยกเป็นแพ่งและอาญารวม 3 คดี ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมดเนื่องจากถูกข่มขู่ด้วยม.112 ซึ่งมีพยานวัตถุเป็นแชทของผมกับแจม ส่วนภรรยาของผมฟ้องคดีมือที่ 3 และจบลงด้วยการได้รับค่าชดใช้ 1 ล้านบาทจากแจม ผมขอโทษแฟนเพลงและทุกคนในสังคมที่ผมได้มีการทำตัวในสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไป ผมขอสัญญาว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และครองสติอย่างดีที่สุด ที่สำคัญที่สุดผมขอโทษนิวภรรยาของผมและครอบครัว และขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมในการเริ่มต้นใหม่ ผมขอโทษทุกคนจริงๆครับ ผมขอน้อมรับทุกความผิดที่เกิดขึ้นครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนครับ แสตมป์ อภิวัชร์